กลับมาติดตามข่าวดึก NBT กันต่อนะคะไปดูบรรยากาศการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะโดยล่าสุดนะคะทางสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดระยองระดมคณะครูอาจารย์ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ตั้งศูนย์ Fix It Center บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทำมาหากินรวมไปถึงรถจักรยานยนต์แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพื้นที่น้ำท่วมโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ นายกิติพงศ์อุตมะเวทินผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายวีรชัยสมบัติกำไรผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองนำคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาจาก5สถานศึกษาได้แก่วิทยาลัยเทคนิคระยองวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายและวิทยาลัยการอาชีพแกลงรวม80คนนะคะไปลงพื้นที่ที่อำเภอหาดใหญ่เลยค่ะโดยเฉพาะในชุมชนคลองลานซอยลพบุรีราเมศ 7 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจัดตั้งศูนย์ Fix It Center เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าตลอดจนรถจักรยานยนต์ฟรีโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีการแบ่งให้น้องๆนักศึกษาอีกบางส่วนเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมระบบไฟฟ้าในบ้านรวมถึงตรวจเช็คความแข็งแรงของประตูที่บ้านของประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการซ่อมรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟฟ้าภายในบ้านแล้วก็ซ่อมบ้านเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าอยู่อาศัยในเบื้องต้นก่อนนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนอาชีวะของเราเนี่ยซ่อมได้นะครับทำได้แล้วก็สามารถที่จะเป็นจิตอาสานั่นก็หมายความว่าเขาเป็นทั้งคนเก่งและคนดีนะครับนำวิชาชีพที่อยู่ในห้องเรียนนะครับไปฝึกงานในสถานประกอบการมาแล้วก็เอามาบริการประชาชน
พ่อแม่พี่น้องที่ กำลังเรียกว่าเก็บกวาดล้างบ้านอยู่นะครับ ก็ท่านมีเวลานะครับ ท่านก็เอารถจักรยานยนต์นะครับ ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องไปซื้อกับข้าวครับ มาให้น้องๆครับ ชาวอาชีวศึกษาจังหวัดระยองครับ ได้ช่วยซ่อมบำรุง แล้วก็ทำให้สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อนอะไรที่ใช้ในบ้านครับที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเอามาที่นี่ครับอาชีวศึกษาจังหวัดระยองจะดูแลให้ครับ
ช่วยได้เยอะนะคะนอกจากจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านเนี่ยนักศึกษาก็ช่วยกันซ่อมด้วยนะคะ โดยการจัดตั้งศูนย์ Fix It Center ค่ะมีการรับรถจักรยานยนต์ไว้ซ่อมแซมแล้วกว่า100คันค่ะเมื่อวานนี้3ธันวาคมที่ผ่านมานะคะสามารถมอบรถจักรยานยนต์ที่ซ่อมแล้วถึง26คันค่ะแล้วก็ในวันนี้4ธันวาคมก็คาดว่าจะมอบรถที่ซ่อมแล้วอีก50คันเบื้องต้นนะคะมีการเร่งซ่อมแซมจักรยานยนต์ให้ทุกครัวเรือนให้มีรถเอาไว้ใช้ขับขี่ครัวเรือนละ1คันค่ะ ขณะที่ประชาชนที่มารับบริการต่างขอบคุณคณะครูอาจารย์ และนักศึกษาจากสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดระยองที่ลงพื้นที่มาช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมครับ2ชิ้นก็จะมีทางด้านเครื่องซักผ้ากับพัดลมครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ โดยส่วนตัวมาใช้บริการแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์ที่จัดตั้งสิ่งเรียกได้ว่า มีคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็เป็นบริการที่ทำด้วยใจนะครับ ก็อยากให้มีศูนย์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆในประเทศไทย ก็ขอบคุณ สถาบันที่พาคณาจารย์แล้วก็น้องๆมาเปิดศูนย์แห่งนี้ครับ ชาวหาดใหญ่ในตัวแทนชาวหาดใหญ่แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มีส่วนร่วมให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น